พ้อเห็ดเผิ้งค่ะกำลังออกใหม่ๆ สวยๆเลยค่ะ พี่น้องนะงามไม่ดีดอกนี่ พ้อเห็ดเลยจ้ะ ช่วงนี้ก็เห็ดป่ากะห่างๆค่ะพี่น้องก็รอชุดใหม่ค่ะ อันนี้ก็แม่นค่ะ อุ้ยอันนี้หักซ้ำหัน เคลียร์ถือค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะวันนี้สาวลินดากับพาพี่น้องมาหาเห็ดช่วงบ่ายค่ะ จะได้ก็ไปลุ้นไปหานำกันค่ะพี่น้องว่าเฮาสิหมานบ่มื้อนี้ จะได้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวลินดาในเด้อค่ะ เพื่อให้กำลังใจค่ะพี่น้องค่ะจะได้เฮาก็ไปลุ้นนำกันเลยค่ะ นี่ก็มาฮอดป่าแล้วเด้อจ้า พ้อเห็ดหน้าขาวจ้ะ ดอกแรกของคลิปค่ะพี่น้อง จะได้ก็ไปลุ้นไปหานำสาวลินดาค่ะ ไปเลยค่ะพี่น้องไปลุ้นนำกันจ้ะ โอ้พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง พ้อเห็ดละโงกเด้อค่ะพี่น้องเห็ดละโงกเหลืองจ้ะ ละโงกเหลืองพี่น้อง ยังแข็งอยู่เด้อจ้ะ พ้อเห็ด เห็ดแดงค่ะพี่น้อง เห็ดแดงน้ำป้าแถวบ้านพ้อเห็ดเด้อจ้ะ อุ้ย เขียดไหม เขียดอยู่ใต้ใบตองค่ะมันนี่ เห็ดแดงเด้อจ้ะ เห็ดแดงน้ำหมากค่ะพี่น้อง นี่ก็ดอกหนึงเด้อค่ะ อยู่ใกล้ๆกันเด้อค่ะพี่น้อง นี่ก็แม่นเด้อค่ะ พี่น้องพ้อเห็ดเด้อจ้ะ เห็ดแดงค่ะเห็ดแดงน้ำหมาก แกงแซ่บค่ะพี่น้องเห็ดบ้านเฮาแซ่บเด้อจ้ะ พ้อเห็ดแดงนะคะพี่น้อง แดงน้ำหมากมือนึงค่ะ อุ้ยอันนี้หักซ้ำหัน เคลียร์ถือค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พอได้แกงก็เอาค่ะมื้อนี้หาดอยแถวบ้านเด้อจ้ะ เห็ดแดงเด้อจ้ะ พ้อเห็ดเด้อจ้ะ เห็ดแดงค่ะพี่น้อง ดอกสวยๆเลยจ้ะ อันนี้ก็แม่นค่ะ พ้อเห็ดเลยจ้ะ ช่วงนี้ก็เห็ดป่าก็ห่างๆ ค่ะพี่น้อง ก็รอชุดใหม่ค่ะ เห็ดแดงนะจ๊ะ เห็ดแดงเด้อค่ะ เนาะ ดอกบ่ใหญ่พี่น้อง พอได้แกงจ้ะ เห็ดแดงน้อยเด้อจ้ะ เห็ดแดงเด้อจ้ะ พี่น้อง น้ำเต็มหน้าเห็ดอยู่จ้ะ ดอกหนึ่งค่ะ พี่น้องนะ งามอีหลีดอกนี่ บ่มีคู่ ดอกเดียวเลยจ้ะ พี่น้อง เห็ดแดง ดอกงามเลยค่ะ พี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ๆ นะจ๊ะนี่ กำลังออก พ้อเห็ดเผิ้งค่ะ กำลังออกใหม่ๆ นั่นน่ะ อุ้ย สวยๆ เลยค่ะ ฝนก็เริ่มตกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ จั่งใดเฮาก็หาไปจักหน่อยค่ะ ถ้าฝนบ่เซาตกก็อาจจะกลับบ้านเด้อจ้ะ หาเห็ดเด้อจ้ะพี่น้อง อุ้ย ดอกนี้
ผลงานของเฮามื้อนี้ก็ได้เห็ดรวมเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหาได้บ่โดนค่ะพี่น้อง ฝนก็ตกแฮงจ้ะ มื้อนี้ก็ได้เห็ดพอแกงอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ จั่งใดก็ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวลินดาด้วยเด้อค่ะ ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ